สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้วันพระค่ะ ไปทำบุญตักบาตรมาเมื่อเช้า ก็ทำบุญตักบาตรด้วยข้าว แกงเห็ดรวม เห็ดหลายๆอย่างรวมกัน ก็ซื้อเป็นถุงๆนะคะ แล้วก็ข้าวแกงเห็ดรวม น้ำ ถวายพระไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ซื้ออาหารกลับมาทานที่บ้าน พอดีมีอาหารหลายอย่างอยู่ที่บ้านที่ทำไว้ มีแกงส้ม แกงส้มผักรวมเหมือนกัน ก็ทานไปละนะคะ มี อันนี้คือปลาร้าสับ ปลาร้าสับที่เขาทำไม่สุกอะ แต่ว่าก็เอามาใส่ไมโครเวฟอบให้มันสุกแล้วค่ะ แล้วก็มีแจ่วนี่ค่ะ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ แจ่ว เนี่ยถ้วยละ 10 บาทนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม 10 บาท สะเดาอีก 10 บาท มีปลานิลทอด ตัวละประมาณฝ่ามือนี่ค่ะ ฝ่ามือให้เห็นฝ่ามือนะคะ ไม่เห็นปลานิลละ เพราะว่าเมื่อกี้ซื้อมาสามตัว ชิมไปได้นิดนึง มีสองตัวเนี่ย สองตัวเนี่ย มานอนอ้าปากรอนะคะ เนี่ย สองตัวเนี่ย มานอนอ้าปากรอ แล้วก็ข้าวเหนียวอีก 20 บาท ก็กินไปได้หน่อยนึงนะคะ มีเนื้ออีก เนื้อทอดอีกสามพวง เฮ้ย สามพวง หมดไปหนึ่งพวง พร้อมปลานิลสามตัว อยู่ในท้องสองตัวนี้ค่ะ กับข้าวเหนียว 20 บาท ข้าวเหนียว 20 บาทก็คือสี่ห่อ สภาพทำไมเป็นแบบนี้ ก็กินข้าวเหนียวไป 20 บาท ที่ห่อ เอาเนื้อกับเนื้อหนึ่งพวงกับปลานิลสามตัว เรียบร้อยแล้ว แล้วสภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กินข้าวเหนียวแล้วเขาจะง่วงนอน <laughs> เหมือนคนเลี้ยง คนเลี้ยงก็กินไปหน่อยหนึ่งก็จะ แต่พอดีต้องทำงานเยอะก็เลยเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่ ดูน้องๆ มีอาการแบบนี้ค่ะ กินข้าวเหนียว เนื้อทอด กับปลานิลทอด สภาพออกมาแบบนี้เลย เป็นอะไรนะ <laughs> เป็นอะไรกันนะ นะคะ วันนี้วันพระนะคะ แล้วก็เราก็จะไปจัดอาหารที่โต๊ะหมู่บูชา อ๋อ อย่าลืม จะลืม วันนี้เป็นวันที่ 17 หวยออกเนาะ หวยออกเขาเรียกวันครู จะได้อาหารมาประมาณนี้ค่ะ เป็นผลไม้ ผลไม้ ก็จะได้ส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง วันนี้กล้วยหอมไม่มีได้กล้วยน้ำว้าก็ยังดีนะ ค่อนข้างจะสุกแล้วล่ะ แล้วก็มีมะม่วงเขียวเสวย มะม่วงเขียวเสวยค่ะ เป็นมะม่วงดิบเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ เมื่อกี้ก็ถวายไปแล้ว แล้วก็ถอยออกมานะคะ ก็คืออันตัวนี้ค่ะ วันนี้ถวายขนมด้วย ก็จะเป็นคุกกี้ธัญพืช แล้วก็ขนมไข่หงส์ ไข่หงส์ค่ะ เป็นลูกใหญ่ เขาขาย 3 ลูก 10 บาท นี่ค่ะ ไข่ใส่อร่อยมากค่ะ คือซื้อมา 20 บาท ทานไปแล้ว 3 ลูก อร่อยอร่อยค่ะ มันคือเป็นของที่เราไม่ได้ทานนานแล้วเนาะ พอมาทาน นึกถึงสมัยเด็กๆเลย <laughs> ที่บ้านจะซื้อประจำ มีคนจีน ตึงหนังเกี๊ยะเขามาทำอยู่ใกล้ๆบ้าน เดินซื้อทุกวัน กล้วยทอดด้วย เอามาโชว์ท่านผู้ชม ชมค่ะ นะคะ ให้เจตนาวันนี้ไม่ได้เชิญให้ดูอาหารหรอก แต่จะเชิญให้ดูว่าน้องหมากินข้าวเหนียวแล้วเป็นแบบนี้ <laughs> กินข้าวเหนียวแล้วเป็นแบบนี้กันค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มน991 ชาแนล ค่ะ